thank uh you -huh. นำเมเจาคงมีมนิรันด์โดยกล่าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ออา,าคณะครูบุคลากรน,นักเรียนโรงเรียนวิเชียรมาตุใน